สวัสดีครับทุกคน มาแล้วครับ มาเต็มๆ 96 งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ยินดีกับทุกท่านด้วยครับ ที่ได้รับโชคจาก 96 และ 2 ตัว 61 จากตัวกลับของ 169 ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ลองใช้แนวทางนี้กันครับ แชร์และไลค์เพื่อเพิ่มการมองเห็น โชคลาภจะได้ไม่ตกหล่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา หมอดูนอกกระแสวัยเกษียณ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลชุดเลขมงคลโชคชะตา 12 ราศีของเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ แต่จะเจาะจงไปที่วันเดียวเลยคือวันที่ 1 พฤศจิกายน ซึ่งตรงกับวันเสาร์แรม 11 ค่ำเดือน 12 พอดีค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่ได้มานี่เขาบอกว่าวันนี้นี่พลังงานเด่นมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องโชคลาภ การเงิน การลงทุน หรือว่าการขยายกิจการ ความมั่นคงอะไรแบบนี้ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาพูดคุย มาทำความเข้าใจข้อมูลตัวเลขที่น่าสนใจจากการพยากรณ์กันค่ะ
ครับจริงๆ การพยากรณ์เขาอธิบายหลักการวิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะครับ คือว่ามาจาก 2 ส่วนหลักๆ เลย 1 คือเขาดูสถิติย้อนหลังว่าวันเสาร์แรม 11 ค่ำแบบนี้เนี่ยมีเลขไหนโผล่มาบ่อยๆ แล้วก็ 2 คือพิจารณาจากพลังงานดวงดาวในช่วงนั้นด้วยครับ ว่าส่งผลกับราศีต่างๆ ยังไง โดยเฉพาะด้านที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เลย
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้ว คือใช้ทั้งข้อมูลสถิติที่จับต้องได้ กับเรื่องพลังงานหรือดวงดาวมาผสมกัน แล้วพอจะขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า จากสถิติ จากพลังงานที่ว่านี้มันออกมาเป็นตัวเลขเด่นๆ ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ หลักๆ เลยก็คือสถิติเนี่ยมันจะชี้ไปที่เลขที่เคยออกซ้ำๆในวันที่คล้ายๆ กันนี้ ส่วนพลังงานดาวก็จะมาช่วยเสริมว่าช่วงนี้พลังงานด้านไหนดีเป็นพิเศษ เช่น ถ้าดาวการเงินเด่น ก็อาจจะส่งเสริมเลขที่เกี่ยวกับการเงินสำหรับวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ จากข้อมูลสถิติที่พยากรณ์เนี่ยเลขที่มีพลังโชคลาภเด่นๆ เลยมักจะมาด้วยกันคือ 279 ครับ
279 นะคะ
ใช่ครับ 3 ตัวนี้เด่นโชคลาภแล้วก็เขาเสริมด้วยกลุ่มเลขที่เกี่ยวกับความมั่นคงการเงินที่แบบจับต้องได้หน่อยก็คือ 68 แล้วก็ยังมีเลข 1 อีกตัวที่สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่การขยายโอกาสอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ มีทั้งเลขโชค เลขมั่นคง แล้วก็เลขเริ่มต้น ดูเหมือนจะครบเลย แล้วเหมือนจะมีเลขที่ผลพยากรณ์แนะนำให้เลี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีตัวหนึ่งที่เขาเน้นว่าควรเลี่ยงในวันนี้คือเลข 4 ครับ
อ๋อ เลข 4 นะคะ
ครับ ดังนั้นภาพรวมเลขที่การพยากรณ์มองว่ามีพลังงานดีๆสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือ 1 2 6 7 8 9
ทีนี้เลขเดี่ยวๆเนี่ยอาจจะยังเอาไปใช้ยากนิดนึง เขามีแนะนำวิธีจับคู่หรือสร้างเป็นชุดเลขไหมคะ
มีครับมี เขาแนะนำการจับชุดไว้ค่อนข้างละเอียดเลย
แล้วที่น่าสนใจคือ เลขโชคอย่าง 279 กับเลขมั่นคงอย่าง 68 เนี่ย มันดูเหมือนจะคนละแนวกันนิดๆเนาะเขามีอธิบายไหมคะว่า พลังงานสองด้านเนี้ยมันทำงานด้วยกันยังไง หรือเราควรเลือกเน้นด้านไหนเป็นพิเศษ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือการพยากรณ์ไม่ได้ลงลึกตรงๆว่าพลังงานมันทำงานร่วมกันเป๊ะๆยังไงนะครับ แต่ว่าการจับชุดตัวเลขที่เขาแนะนำมาเนี่ย มันเหมือนเป็นการพยายามผสมผสานพลังงานเหล่านี้เข้าด้วยกันมากกว่าครับ เขาจัดกลุ่มตามเป้าหมายเลย อย่างเช่น ถ้ามองหาโชคหลักหรือเงินก้อนใหญ่หน่อยที่เป็น 2 ตัวบนนะครับ ก็จะเป็นชุดที่รวมพลังโชคกับการเงิน เช่น27 29 79 28 26 แล้วก็ 19
อ๋อค่ะ
ครับ ส่วนถ้าอยากเสริมโชคเล็ก ๆ หรือเน้นไปทางมั่นคงหน่อย อันนี้จะเป็น 2 ตัวล่าง ชุดนี้จะเน้นเลขมั่นคงกับการเริ่มต้น เช่น 16 18 12 68 86 แล้วก็มี 19 ด้วยครับ
อืม19มีทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
ใช่ครับ น่าจะเพราะเลข 1 เริ่มต้นกับ 9 โชคมันไปด้วยกันได้หลายแบบ แล้วก็มีสำหรับโอกาสที่ใหญ่ขึ้นไปอีก หรือเงินก้อนใหญ่จริง ๆ อันนี้คือ 3 ตัวบน อันนี้เป็นการรวมพลังที่เข้มข้นขึ้น เช่น 279 268 178 289 796 186
โอ้ ชุด 3 ตัวนี่ดูจริงจังมากเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็สุดท้ายคือการเสริมโชคต่อเนื่องหรือโอกาสเพิ่มเติม อันนี้เป็น 3 ตัวล่าง ชุดนี้จะเน้นความมั่นคงกับโชคต่อเนื่องเป็นหลัก เช่น 168 126 186 786 816 แล้วก็ 189 ครับ
อือหือ การจับชุดนี่เหมือนพยายามจะแบบว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งโชคที่อาจจะมาแบบปุบปับกับความมั่นคงที่ค่อยๆสร้าง
ใช่ครับ แนวคิดน่าจะเป็นแบบนั้นเลย คือให้มันมีทางเลือกหลาย ๆ แบบ ส่วนคำแนะนำในการเลือกใช้เนี่ย เขาก็สรุปสั้น ๆ ว่าให้เลือกตามเป้าหมายของเรา ถ้าเน้นลงทุนหรือเสี่ยงโชค ก็อาจจะดูชุด 2 ตัวบนกับล่างประกอบกัน ถ้ามองหาโอกาสที่มันใหญ่ขึ้น หรือโชคที่ต่อเนื่อง ก็ลองพิจารณาชุด 3 ตัวดู และที่สำคัญคือ เขาย้ำอีกทีว่าให้เลี่ยงเลข 4 ครับ
วันนี้ค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย สรุปสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกวันนี้สำหรับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ก็คือมีเลขเด่นคือ 1 2 6 7 8 9 มีการจับชุดเลขทั้ง 2 ตัว 3 ตัวบนล่าง เพื่อเป้าหมายที่ต่างกันไปตั้งแต่โชคลาภไปจนถึงความมั่นคง แล้วก็มีเลขที่ควรเลี่ยงคือเลข 4 นั่นเอง
ครับ ถูกต้องเลยครับ ครบถ้วนตามนั้นเลย ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าจะลองมองต่อไปว่า การให้ความสำคัญกับตัวเลขแบบนี้ มันสะท้อนความเชื่อหรือวิธีที่ผู้คน พยายามจะจัดการกับความไม่แน่นอน หรือสร้างความหวังเกี่ยวกับอนาคตทางการเงินโชคลาภในมุมมองทางวัฒนธรรมได้อย่างไร อันนี้ก็น่าคิดต่อครับ ถ้าคุณชอบแนวทางเลขแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ลองใช้แนวทางนี้กันครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับพูดหน้าเราจะมาวิเคราะห์เลขเด่นให้แม่นยำกว่านี้อีกครับ